โอเนี่ยมันเป็นคนมีเซนส์
พระอาจารย์บอกว่าเฮ้ยเด็กคนนั้นมีเซนส์นะยืนอยู่ตรงไร่มันสำปะหลังใครจะมายืนอยู่ตรงกลางคืน
เป็น voice เสียงมรณะ
เขาเลยพูดกันมาว่ากูอยู่ตรงหน้ามึงนี่แหละเห็นแค่ครึ่งตัวแล้วก็กำลังยืนโบกแต่ว่าข้างบนไม่มีแล้วไม่มีหัว
คือ โปแปงขอเมา เมา เมาเมา
เมาขำๆไม่เสียแก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โปแปงค่ะ อ่ะ
อ่ะเราไม่กลัว
ลีโอนะคะวันนี้มาเจอแปงกับแขกรับเชิญในรายการโปแปงขอเมา
โปแปงขอเมา
และแขกรับเชิญวันนี้นั่นก็คือลีโอนั่นเองค่ะทุกคน
สวัสดีครับชื่อลีโอ สำเนียงออกสวัสดีครับชื่อลีโอนะครับเป็นเพื่อนสนิทโปแปงรู้จักกันตอนมหาลัยอยู่กลุ่มเดียวกันชื่อกลุ่มว่า
เพื่อนสนิทลีโอค่ะเหตุการณ์ก็คือเหมือนลีโอเขาเหงาเขาก็เลยแบบว่าเอาแปงลากเข้าไปในกลุ่มแชทกลุ่มหนึ่งแล้วเขาก็ตั้งว่าเพื่อนสนิทลีโอแล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนซี้กันแหละศีลเสมอกันแปงกับโอเนี่ยรู้จักกันถึงไส้ถึงพุงมันก็เลยทำให้แปงเนี่ยรู้ชีวิตความเป็นอยู่ของโอตอนเด็กอะไรต่างๆ
โอ้ เป็นเพื่อนสนิทกัน ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเรื่องความลับโปแปงรู้หมดอะไรที่คนอื่นไม่รู้โปแปงก็รู้หมดเลย
แล้วก็อีกเรื่องนึงที่แปงต้องเอาโอมาเมาส์เลยเนี่ยคือแปงรู้มาตั้งนานแล้วแหละว่าโอเนี่ยมันเป็นคนมีเซนส์เกี่ยวกับผีวิญญาณสิ่งที่เรามองไม่เห็นต่างๆ
ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยอยากบอกใครเมื่อก่อนนะด้วยความที่ไอ้การที่มีเซนส์หรือว่าการที่เราเห็นผีเงี้ยเมื่อก่อนเขายังไม่ได้เป็นการเชื่อหรือว่ายอมรับกันมากมันอาจจะมาแบบเฮ้ยเหลวไหลปะเนี่ยจินตนาการสูงบ้าปะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่พอตอนนี้คือแบบกล้าเปิดแบบ 100% กล้าบอกกับทุกคนแล้วว่าเรามีเซนส์เริ่มมารู้ตัวได้ไงว่ามีเซนส์ก็คือตอนเด็กๆที่บ้านก็จะไปดูดวงเคยมีครั้งหนึ่งจำได้คร่าวๆประมาณว่าไปหาพระอาจารย์ท่านหนึ่งพระอาจารย์บอกว่าเฮ้ยเด็กคนนั้นมีเซนส์นะถ้าเขาสวดมนต์ดีๆนั่งสมาธิดีๆถ้าเขาไม่เป็นคนมีเซนส์ก็จะกลายเป็นร่างทรงนี่ก็สิ่งที่พระอาจารย์เคยพูดมาแล้วพอมาถึงช่วงอายุหนึ่งอ่ะนั่นคือช่วงป .4 ได้เริ่มมาเล่นดนตรีไทยและเรื่องเล่นดนตรีไทยอ่ะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเรากลายเป็นคนเห็นผี
กูเพิ่งรู้เหมือนกันว่านี่คือเรื่องแรกของโอ
ใช่เรื่องดนตรีไทยคือเรื่องแรกและเป็นเรื่องแรกที่บอกได้เลยว่าแบบพีคมากและเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับกูอะตอนนั้นคือรู้สึกอย่างนี้เลย
คือเรายังไม่เคยเจอถูกไหม
ใช่
ซึ่งที่โอเล่ามาว่าโอเนี่ยได้ไปเล่นดนตรีไทยต่างๆคือต้องบอกก่อนว่าเพื่อนแปงคนนี้ภูมิหลังชีวิตเขาฝ่าฟันมาเยอะมากทุกรูปแบบเป็นเด็กที่ใช้สองมือสองเท้าทำงานตั้งแต่เด็กก็เลยได้ไปทำงานไปเล่นดนตรีไทย
ที่โรงเรียนอ่ะจะมีแบบวงดนตรีไทยเด็กประถมเอาไว้ออกตามงานต่างๆงานแต่งงานบวชงานศพ
ซึ่งงานศพที่โอไปทำดนตรีไทยอะไรเงี้ยก็จะเป็นที่จังหวัดราชบุรีเป็นคนจังหวัดราชบุรีถามก่อนว่าณตอนนั้นอะคือเราทำหน้าที่อะไรในการเล่นดนตรีไทย
ใช่ อุ้ยเอาจริงๆเล่นได้หลายชิ้น
Full option เหรอแล้วเหตุการณ์ที่โอเจอผีในการไปทำงานดนตรีไทยเนี่ยมันก็เป็นการเจอผีครั้งแรกในชีวิตของโอด้วย
ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้ที่เคยเล่าไปว่าเด็กคนนั้นจะมีเซนส์นะตอนนั้นน่ะมันลืมเรื่องราวพวกนี้ไปแล้วเว้ย
มันนานมากแล้ว
ใช่แล้วเรายังไม่เคยเจอเลยแล้วครั้งแรกที่เจอเลยอะเป็นงานแบบว่าปกติตามต่างจังหวัดอะก็คือเขาจะสวดศพที่บ้านก่อนแล้ววันเผาอะค่อยย้ายไปเผาที่วัด
อ๋อคือไม่ได้มาวัดตลอดเหมือนคนกรุงเทพนะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือไปเล่นที่บ้านของเขาที่เป็นเจ้าภาพแล้วคราวนี้ต้องบอกว่าอะตอนที่ไปเล่นน่ะครูชอดอะจะเป็นคนคอยรับคอยส่งเด็กแล้วเวลาสวดศพของต่างจังหวัดอะจะสวดตอนช่วง2 ทุ่มสวดเสร็จ3 ทุ่มแล้วก็มีการแบบกินอาหารอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วดนตรีไทยจะเล่นช่วงนั้นจนถึงประมาณ3 ทุ่มครึ่งและหลัง3 ทุ่มครึ่งน่ะครูชอดจะเริ่มแบบส่งเด็กตามกลับบ้านแล้วช่วงที่กลับอะความเด็กอะเขาก็มีข้างหน้าให้นั่งแหละแต่เด็กแบบโอ๊ยอยากนั่งกระบะนั่งด้วยกันนั่นแหละสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนกลับเพื่อนมันก็เล่นหลอกผีกันแบบเฮ้ยนู่นอะไรอะเฮ้ยนั่นอะไรอะคือตรงนั้นน่ะไม่มีใครคิดอะไรเลยเว้ยแต่สิ่งที่เจอคือตอนระหว่างทางกลับอะคิดดูนะสองข้างทางแทบไม่มีไฟและเป็นไร่มันสำปะหลังแล้วไร่มันสำปะหลังก็คือตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบมีทั้งที่เขาตัดแล้วอะแล้วก็ไม่ตัดมันจะเป็น
อ่าอ่าอ่า
feel แบบมืดๆโล่งๆไฟเดียวที่เราเห็นอะคือไฟหน้ารถที่กูเขาขับไปแล้วตอนแก้กันอะนี่ก็ร่วมจอยร่วมสนุกด้วยแต่มีณ
แล้วก็แบบ
moment หนึ่งอยู่ๆอะหางตาหันไปเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาวกระโปรงสีเขียวแล้วนี่ก็เลยแบบร้องไห้ออกมาเลยก็บอกเพื่อนเพื่อนไม่เชื่อเพื่อนบอกว่าโอ๊ยมึงอะโกหกจิตตกมึงจิตตกมึงอะจินตนาการภาพไปเองพอไปส่งถึงที่บ้านอะย่าก็มารับย่าชื่อผวนแต่ว่าเราเรียกว่าแม่ขออนุญาตเรียกว่าแม่ผวนเลยแม่ผวนก็ออกมารับแล้วก็ร้องไห้ใส่แม่ก็บอกว่าเออเจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแม่ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรจินตนาการ feel เด็กอะเล่นกันก็เลยแบบกลัวแล้วคราวนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรก็จนผ่านไปจนถึงวันที่จะต้องประกอบพิธีศพแต่คนคนนี้มีสิ่งพิเศษก็คือตอนหลังจากเขาตายอะตัวเขานิ่มเว้ยที่บ้านเลยเชื่อว่ายังไม่ถึงอายุขัยของเขา
ลักษณะศพจริงๆเวลาตายอ่ะก็คือผิวจะแห้งแล้วก็แบบซีดหิม
ใช่แล้วก็แบบมีความแข็งแต่ศพคนนี้อุ่นและแบบว่าเป็นร่างกายปกติเหมือนเราตอนนี้ที่เรารู้สึกกันเหมือนแบบเขาหลับไปธรรมดาที่บ้านเลยรู้สึกว่าวิญญาณค่อยออกจากร่างแล้วรอวันที่แกกลับมาเขาเลยตัดสินใจไม่เผาเลยสร้างเป็นคล้ายๆศาลาเล็กๆเอาไว้เก็บศพแล้ววันนั้นน่ะกำลังจะประกอบพิธีในวันสุดท้ายที่จะยกโลงออกมาแล้วไปไว้ในบ้านหลังเล็กนั้นโลงที่เขาใช้อ่ะเป็นโลงแก้วตอนที่เขายกออกมาทุกคนจะเห็นและหลังจากนั้นน่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกูอะเล่นดนตรีไทยปกติเลยเว้ยกูยังดำเนินการเล่นดนตรีไทยอยู่แล้วกูไม่มีการเงยหน้ามาแล้วกูก็แบบลืมเรื่องนั้นไปแล้วด้วยความเด็กย่ากูแม่ผวนไปงานศพนั้นด้วยแล้วตอนที่เขากำลังยกศพออกมาไม่รู้ว่าแม่กูอะไปเห็นว่ามันเป็นโลงแก้วเลยเห็นศพหรือว่าไปดูตอนที่เขาเปิดหน้าศพหลังจากจบงานอะแม่กูจะมาบอกว่าศพใส่เสื้อสีขาวกระโปรงสีเขียว
ตอนแรกที่มึงเจอเขาแล้วมึงร้องไห้
เขายืนอยู่เฉยๆผมยาวเสื้อขาวกระโปรงเขียว
แล้วทำไมเราถึงรู้ว่าไม่ใช่คนแน่ๆ
พอเล่นผีกันอยู่แค่นั้นแล้วพอหันไปเห็นนะณเวลานั้นอะไม่รู้ว่าคนหรือไม่ใช่คนอะทุกคนกลัวหมดมึง
อ้าย ไม่กู
ยืนอยู่ตรงไร่มันสำปะหลังใครจะมายืนอยู่ตรงกลางคืน
คือประเด็นคือแม่งไม่มีแสง แม่งไม่มีแสงให้เห็นคนแน่ๆ
แล้วมันเป็นช่วงเวลาแค่เสี้ยววินาทีที่รถขับผ่านตรงนั้นแล้วมีแสงไฟบางๆสาดเข้าไป
เขามองมึงยังไงเขามองมึงยังไง
เขายืนมองมาเฉยๆเลยแค่นั้นเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกตอนป .4 ป .5 ป .6 ช่วงเด็กๆของโอ
ใช่
แล้วพอโอโตมาเอาช่วงมหาวิทยาลัยเลยเนี่ยกูรู้ว่ามึงเนี่ยเป็นคนที่เจอผีจริงๆแล้วเยอะกว่านี้เยอะมากคือเจอแบบมี
อืม
sense อะทุกคนคนมี sense คนแบบตามันมีตาวิเศษอะคนดูหลายคนอยากรู้แน่นอนว่าการเห็นผีอะแบบไหนเรียกว่าผีคือบางคนที่ไม่เคยเห็นก็ไม่เห็นเลยแต่คนที่เห็นเนี่ยมันจะรู้อย่างมึงเนี่ยคือเจอเยอะมากเล่ารูปแบบพีคๆให้ฟังได้ไหม
ล่าสุดไปดูวันนี้มาเจสสิก้าควีนใน TikTok แล้วเขาเล่าเรื่องผีอำพอดี5วิธีเห็นผีอำมันเลยทำให้นึกได้ว่าแบบถ้างั้นเดี๋ยวเล่าเรื่องผีอำก่อนเลยซึ่งเป็นผีอำที่แบบไม่ได้มีแค่แบบมากดทับนะมีเสียงมาด้วย
รูปแบบแรกที่เจอเนี่ยเงาดำเจอแน่ๆแต่บางคนเนี่ยเห็นเป็น voice เสียงมรณะซึ่งอีโอเนี่ยเขาเนี่ยเคยเห็นผีที่แบบว่ามีเป็นเงาดำมีเป็นเสียงมา
อย่างที่บอกว่าไม่สวดมนต์แต่วันนั้นอะประมาณช่วงปี2อยู่หอพักที่หนึ่งแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ว่าวันนั้นไม่สบายใจมากๆนึกครึ้มอะไรไม่รู้
อ่าฮะ
สวดมนต์แล้วจัดสวดแบบชุดใหญ่เลยแต่การสวดครั้งนั้นอะลืมเรื่องนี้ไปแล้วว่าตัวเองสวดแล้วจะเห็นผีสวดแล้วมันจะเป็นการเปิดเพราะอะไรตอนนั้นคิดแค่ว่าไม่สบายใจกูสวดมนต์แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอสวดมนต์จบปุ๊บก็นอนพอนอนสักพักเริ่มรู้สึกว่าแบบมันเริ่มขยับตัวไม่ค่อยได้เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าแบบเฮ้ยเซนส์กูกลับมาแล้วอะแล้วแบบทำไมถึงเกิดขึ้นกับกูวะลืมไปว่าเอ้ากูสวดมนต์หลังจากที่ขยับตัวไม่ได้แล้วอะมันก็เริ่มเป็นการต่อสู้แล้วด้วยความที่วันนั้นมันเหนื่อยจริงๆต้องบอกว่าเราเป็นคนปากไม่ดีกรุบมันเลยเป็นความรู้สึกแค่ว่าแบบเฮ้ยใครปล่อยจะนอนปล่อยนี้จะนอนหนูง่วงหนูขอนอนจนกระทั่งขยับขยับแล้วก็ถามในใจเลยว่าเป็นใครมากวนทำไมเขาเลยพูดกันมาว่ากูอยู่ตรงหน้ามึงนี่แหละ เขาพูดเสียงนี้เลยกูอยู่ตรงหน้ามึงนี่แหละอยู่ตรงนี้มานานแล้วพูดอย่างนี้เลยกูอยู่ตรงหน้ามึงนี่แหละอยู่ที่นี่มานานแล้ว
อีดอก
ตอนได้ยินเสียงก็คือแบบโอเคกูโดนของจริงเขาแล้วแล้วขนลุกไปหมดเลยความรู้สึกก็คือในความที่แบบมันเจอมาบ่อย1กลัว2ชิน3ต้องการอะไรถามไม่บอกนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวทำบุญไปให้แต่ปล่อยต้องการจะนอนแต่ถ้าไม่ปล่อยแช่งนะแช่งแบบไม่ให้พูดให้เกิดเลยหลุดพอหลุดอ่ะเขาอาจจะตีความไปว่าพอหลุดปุ๊บทำบุญเลยแต่ไม่ใช่โอ้ยตอนนั้นน่ะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มอ่ะขอนอนพอนอนต่อนั่นแหละเขาเริ่มกลับมาอีกแล้วเขาเริ่มโมโหพยายามดิ้นสุดชีวิตจนลุกขึ้นมาได้และด้วยความโชคดีคือในหอนั้นน่ะมีเพื่อนรุ่นพี่อยู่1คนชื่อเอ้ยพอหลุดปุ๊บไม่นอนห้องตัวเองแล้ว
เออไปนอนห้องอื่นเลย
ออกจากประตูห้องมาเลยเคาะห้องเอ้ยบอกเอ้ยมึงเปิดประตูนี้กูเจอผีหลอกแล้วไปบอกเอ้ยแล้วก็เล่าให้เอ้ยฟังแล้วด้วยความที่แบบโกรธมากๆอ่ะก็เลยบอกว่าถ้าอยู่นี่จริงๆอ่ะมาห้องนี้มาเจอที่ห้องนี้
อุ้ยอีดอกเป็นกูกูเป็นเอ้ยกูด่านะอีดอก
<laughs> เอ้ยกระดาษกูตอนนั้นอ่ะ
เออมันควร
แล้วก็แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็นอนปกติจนตื่นเช้ามาก็ทำบุญคราวนี้ก็อยู่ที่หอนั้นปกติหอนั้นน่ะด้วยความที่แบบเราเจอผีก็จริงแต่ว่าความเป็นอยู่อะไรเงี้ยมันก็สะดวกสบายมีความสุขดี
คือมันอยู่ตัวที่สุดแล้ว
ช่วงนั้นน่ะสถานการณ์ที่บ้านมีปัญหาต้องย้ายสถานที่ไปอยู่ในที่ที่แบบว่าราคามันถูกลงแล้วไอ้วันที่เก็บของมันจะย้ายหอเก็บของเสร็จสักประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วก็นอนแต่ว่าก่อนออกไปอ่ะมีโพสต์อิทมาติดหน้าห้องจากเอ้ยเพื่อนร่วมหอแบบว่าโชคดีนะมึงแบบว่าไว้เจอกันใหม่จนย้ายไปอยู่หอใหม่มีวันหนึ่งได้มีโอกาสโทรคุยกับเอ้ยเล่ากันว่าแบบว่าที่ผ่านมาอยู่ที่หอเนี้ยเจออะไรบ้าง
เป็นยังไงบ้าง feedback ชีวิต
เอ้ยก็บอกว่าวันที่มึงอยู่ห้องอ่ะก่อนที่มึงจะย้ายออกกูอ่ะไปหามึงหน้าห้องด้วยกูจะเอาของไปเซอร์ไพรส์มึงแต่กูอ่ะเห็นมึงอ่ะเดินไปเดินมาอยู่หน้าห้องตลอดตอนที่กูแบบกำลังแอบติดของกระจุกกระจิกอ่ะกูก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนมึงจะมาเปิดประตูเหมือนมันก็เล่าไปเรื่อยจนมันแบบว่าประมาณ 2-3 ครั้งที่มันแบบแอบแล้วมาติดแอบแล้วมาติดอะไรอย่างเงี้ยกูบอกมันว่ากูไม่ได้เดินไปเปิดประตูห้องนะคืนนั้นกูหลับตั้งแต่3 ทุ่มแล้วมึงเดินมาเขียนโพสต์อิทอะไรเงี้ยหน้าห้องกูเมื่อไหร่มันก็บอกประมาณ4 ทุ่มกับ5 ทุ่มแต่เนี่ยมั่นใจว่าหลับก่อน3 ทุ่มแน่นอนแต่พอเอ้ยพูดอย่างนั้นนะเอ้ยก็เลยบอกว่าแต่กูเห็นจริงๆนะมึงพอเห็นตั้งแต่ไฟเปิดแล้วก็มีเงาคนเดินผ่านไปผ่านมาซึ่งเรามั่นใจมากๆมันเลยทำให้รู้สึกว่าที่เนี่ยน่าจะมีอะไรจริงๆแล้ววันที่ย้ายหออ่ะมันก็เป็นแบบทางปิดใช่ป่ะนี่เปิดประตูค้างไว้เพื่อที่จะยกของออกไป
อืม อ่าใช่
แต่เหมือนตอนที่แบบจะยกของแล้วก็เหมือนพูดว่าแบบจะไปแล้วนะอยู่ที่ประตูปิดเองปั้งตัวที่ไม่มีลมพัดผ่านแน่นอนเหมือนเขาก็มาบอกว่าแบบขอบคุณที่มาอยู่เขาแล้วแบบดูแลเขาอะไรเงี้ยเหตุการณ์เกิดจากการแค่สวดมนต์ครั้งเดียวแล้วเป็นการเหมือนเบิกเนตรทำให้เราได้เจอกับเขา
แต่สุดท้ายตอนนี้โอไม่ได้อยู่หอนั้นแล้ว
แล้วมา5-6 ทีแหละเมื่อกี้เล่ารูปแบบที่แบบได้ยินเสียงได้ยินอะไรอย่างนี้ไปแล้วใช่ป่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆแต่เห็นเป็นตัวเป็นตนความจริงอะการเห็นเป็นตัวเป็นตนก็มีบ้างแต่ครั้งเนี้ยมันช็อกอะเพราะมันไม่คิดว่ามันจะเจอนะรูปแบบนั้นก็คือเป็นช่วงที่กลับบ้านดึกเพราะว่าขับรถมอไซค์ช่วงไปต่างจังหวัดก็จะแบบมีมอไซค์คนละคันขับรถแว้นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
แล้วคืนนั้นไปแว้นขับเล่นกับเพื่อนมา feel แบบกินลมชมวิวแล้วไปส่งเพื่อนที่บ้านแล้วเป็นช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มสองข้างทางตามต่างจังหวัดแถวบ้านเพื่อนตอนนั้นอ่ะก็มืดตอนยืนอยู่ห่างๆอ่ะเห็นเป็นผู้หญิงแบบโบกรถก็เลยพยายามขับไปใกล้ๆเขาจะจอดรับเขาแบบเอ้ยมึงจะไปไหนอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงใกล้ตัวทุกคนห่างกันไม่ถึง1
ก็มืด อ่า
เมตรคือขับรถไปปาดแล้วก็กำลังจอดอ่ะชะลอรถปุ๊บหันไปเห็นแค่ครึ่งตัวแล้วก็กำลังยืนโบกแต่ว่าข้างบนไม่มีแล้วไม่มีหัวเห็นแค่ครึ่งตัวตั้งแต่ไหล่ลงมา
คือ แล้วมึงมองเขาแล้วไงต่อ
กูบิดต่อดิเพื่อนรออะไรอ่ะ รถมีเกียร์ด้วยจังหวะนั้นอะไม่สับเกียร์ด้วยกูบิดทั้งเกียร์สี่แหละจะพังไหมกูไม่สนใจกูบิดไว้ก่อนอะ
<laughs> ไอสัตว์เอ้ ย นี่ก็เป็นรูปแบบที่โอเจอมาการเจอผีเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่พลังงานของเขาด้วยนะว่าเขามีพลังงานมากแค่ไหนที่จะทำให้เราเจอได้แล้วก็เท่าที่ฟังโอมาเนี่ยวิธีรับมือกับการเวลาเราเจอผีก็คือบางตัวเราอาจจะต้องสู้ด้วยวาจาหรือด้วย action บางอย่าง
แต่ตัวไหนสู้ไม่ไหวก็คือหนีไปเถอะ
ถ้าเรายังเห็นเขาหมายความว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ไปสู่สุคติ
ใช่
แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาอาจจะต้องแบบตายโหงหรืออะไรไม่ใช่เพียงแต่เขามีจิตผูกพันกับอะไรบางอย่างนะสถานที่พฤติกรรมหรือณกิจกรรมที่เราต้องไปทำกับเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้บางทีเราไปเจอโอเคบางคนอาจจะไม่เชื่อซึ่งไม่เป็นไรขอแค่ว่าอย่าไปลบหลู่เอาจริงดวงวิญญาณทุกดวงเคยเป็นคนทุกคนเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนการให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแค่นั้นแหละเพียงแต่มันเป็นรูปแบบที่มีเนื้อหนังมังสากับรูปแบบที่ไม่มีเนื้อหนังมังสาแค่นั้นเองนะคะวันนี้ก็ขอบคุณโอมากเรื่องแบบจริงๆโอมีเยอะกว่านี้นะคะถ้าใครชอบ
ใช่ อืม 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 ใช่ใช่ใช่ อืม อืม ใช่
request กันมาในคอมเมนต์นะคะโอเคค่ะเข้าสู่ช่วงโปรแปงขอให้นะคะทุกคนเป็นช่วงที่เราจะต้องให้ของขวัญแขกรับเชิญสักหน่อยที่เขาอุตส่าห์เสียสละเวลาวันนี้มานะคะ
อ่า ฉันจะได้ของฉันจะได้ของ
อ่ะหลับตาหลับตาหลับตานี่นะคะคือของที่แปงเอามาขอบคุณลีโอในวันนี้นะคะ
เออ
แทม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 ปอตาจ้าปอตานี่ค่ะเป็นโอ้ย
ไหนอะ
อันนี้นะคะเป็นเซรั่มนะคะบำรุงผิวยี่ห้อจูนเซนนะคะ อันนี้จะบอกเลยว่าโอเอาไปใช้กันผีคนไม่ดีหรือกันสิ่งสกปรกในใบหน้าได้เลย ตัวเดียวจบลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำและที่สำคัญเลยนะทุกคนคือตัวเนี้ยโลโก้อะเขาออกแบบมาจากสายมูเตลู คือออกแบบมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเขาอะบอกว่าถ้าใครใช้เนี่ยคือปังแบบว่าหน้ามีออร่า
อ๋อ แล้วคืนนี้กูทาเทียงหมดขวดเลย
อันนี้นะคะก็เอามาให้นพชัยสว่างอารมณ์นะคะ สาธุวันนี้นะคะก็ถ้าใครชอบประสบการณ์เล่าเรื่องผีของลีโอนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยลีโอเป็นคนที่เรื่องผีเยอะมาก เจอผีทุกจังหวัดเจอผีทุกที่
จริง เห็นไหมล่ะ
ถ้าใครอยากให้โอมาออกอีกนะคะ ก็กดคอมเมนต์บอกไว้ว่าอยากให้ลีโอมาอยากให้ลีโอมานะคะ ก็ในอนาคตเดี๋ยวจะเอามาออกอีกแน่นอนแหละคงต้องมีแน่นอน
แน่นอน
ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
ไปถามได้ไหมว่าจ็อบหนึ่งได้กี่บาท
อะไร 100 บาทตอนนั้นต่อคืนต่อคืน
เยอะนะมึงเยอะนะมึง
ต่อคืน 100
ไม่สำหรับเด็กป.4 อ่ะแล้วตอนนั้นกี่ปีอ่ะ
เออ 10 กว่าปี
10 กว่าปีอ่ะก็ถือภูมิใจในตัวเอง
เออ หาตังค์ได้เองตั้งแต่เด็กๆเปิดกลอนประตูแก๊กแก๊กอย่างนี้เลยในฝัน <laughs> ทำให้มันตลกดีกลัว
ดอก